กัดกันสนุกสนุกอะเนาะ
เออครับ
เอออย่าลืมความรู้สึกนี้เนาะเอาไปประกอบส่วนเข้ากับเพลงเต้น ร้อง
ครับ
ขอดูวันพุธนะ
ไม่เลยไม่เลยเสียงเสียง
ต้นเต้ย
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 ยากมาก
เออเล่นยังไงวะ
เอา
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงชื่อเพลงอะไรนะ
ไพรพิสดาร
ไพรพิสดาร
อ๋อไพรพิสดาร
ในป่าเนอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ป่า
ในป่าใช่ไหมครับ
ในป่าพาเขามาเที่ยวเหมือนที่เราตีความมาเนี่ยอยู่ในป่านะ
แล้วหนูต้อง
ก็หนูเป็นคุณหนูไง
สดิดสดิ้งวะค่ะ
โอเค
หรือว่าหนูแค่
ลองลองลองมาดูก่อนลองเล่นจริงดูก่อน เล่นแบบจริงๆอ่ะ
เล่นแบบจริง
อันที่หนูตีความอ่ะถูกแล้วแหละเอาอันนั้นแหละมาเล่น
เออ
ๆอันแรก
ยังไม่ต้องยังไม่ต้องใส่ลูก ลูกแบบว่าดัดจริตเข้าไปอะไรเงี้ยลองลองเท่าที่หนูตีความมาก่อนยังไม่ต้อง overact หรืออะไรเบาๆก่อน
เอาเบาๆก่อนเบา
เออเออ
ๆยากมากเลยอะไอ overact ง่ายเป็นชีวิตจริงหน่อย
นึกออก
อีเบาเนี่ย
อยู่ในป่าอยู่ในป่า
ทำไม่เป็นเชีย หนึ่งสองสาม
สร้างบรรยากาศป่าให้ได้ก่อนเนาะ
หนึ่งสองสาม
เขาใหญ่
อืมเคยไปเที่ยวไหมเขาใหญ่
นาน
ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
เต้ยเกิดมาเพิ่งเคยมานี่แหละ
เออเออใช่ไม่เคยมา
อ่ะพร้อม
Action
อ๋อสติหลุด
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสาม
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 สองสาม
ห้า
หนึ่งสองสาม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต้นสบายกว่านี้ตอนนี้คนที่ overact ไปดูเป็นต้นนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งแปดเก้าสิบ
เออเป็นตัวเอง
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้า
สาม
สี่ห้า
สาม
สี่ห้า
สาม สาม
สี่ห้า
สาม สามสี่ห้าสาม อืม
สาม
อืมสาม
สาม
สี่ห้า
สี่ห้า
สนุกเลยนะ
สี่ห้า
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 อืม สาม
สาม
สี่ห้า
สี่ห้า
Improvise
ไม่มีต่อดีอ่ะเราอยากไปให้อาหารยีราฟอ่ะ
ยีราฟอยู่นี่ไม่มียีราฟ ไม่มียีราฟตอนนี้ไม่มีเขาป่วยอยู่เอาเอาไปเอาเอาไปรักษาอยู่ ไปดูตัวอื่นไป
ไม่ได้อยู่เขาดินอยู่ป่านะ
อ่ะอยู่ป่าป่าแล้วล่ะครับ
ไม่ได้อยู่สวนสัตว์นะ
อยู่เขาใหญ่ ต้นต้นอันเนี้ยต้นต้องเป็นคนที่แบบชำนาญทาง
เออต้องรู้ทาง
แบบรู้พื้นที่กว่าเขา
โอเค
เป็นที่พึ่ง
ป่าแล้ว
ต้องเป็นที่พึ่งพิงให้เขาอ่ะ
เป็นสวนสัตว์สุดพลัง
เอาเอาไหม
เอาดึงสติกลับมา กลับมาจากเขาดินเข้าป่าเข้าป่า
เมื่อกี้ให้อาหารปลาคือทำไม
เต้ยก็ไม่ได้คุ้นเคยสักทีเดียวเนาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เออกลัวไปหมดนะทุกอย่างมันไม่ใช่พื้นที่ของเราอ่ะ
มันตื่นเต้นนิดหน่อยแต่มันก็แบบไม่คุ้นเคยทีเดียว
เห็นไหม ตัวอะไรอ่ะ เห็นเปล่า
อืม
ที่เกาะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
นก
ใช่ใช่นกอะไรรู้ป่ะ
อืม
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆระวังระวังระวัง ระวังระวัง
มันจะกัดไหมเนี่ย
ไม่กัดนกอะไรมันกัดหรอ เห็นเปล่า
ถ้ามันมีเข้ากัดอ่ะ
มันไม่มีฟัน มันกินผลไม้เห็นไหมน่ะมันกินอะไรอยู่อ่ะ
เฟรมไหน
ไปนะ
คิดเป็นเฟรมไหน
เห็นปะ
ยืนหันหลัง
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
ไม่มีอะไรกลัวอะไรโลก
ไม่รู้มันกรอบแกบกรอบแกบอ่ะ
ย่าไงย่า มันมา
ถ้าเป็นงูอ่ะ
งูเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอย่างนี้ไม่มีงู จริงๆเชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อโอเค เห็นไหมตัวอะไร
ไม่ดุไม่ดุไม่ได้ดุอะไรเขามากเราพาเขามามาเดทนะจ๊ะที่รัก ลืมไปหมดแล้วว่ามาเดทกันหรือเปล่ามาเดท
ผมเป็นแบบนี้ครับ
เวลาเขาตื่นใจแบบ
เราก็จะเป็น เป็นอย่างนี้
ตกใจตื่นเต้นเราก็ฉวยโอกาสด้วยนะ
ต้องเปิดโอกาสด้วย
ในเพลงอ่ะมันเหมือนแบบ
คือจริงๆมันมันเดทกันอยู่มันยังไม่จับมือกันเลยมันยังไม่เคยจับมือเหอะ
โอเคครับ ดูอะไรดีวะ มาครับมาครับมาทางนี้มาทางนี้
มีเสียงน้ำด้วยอ่ะ
ใช่
แม่น้ำปะ
ตรงนู้นตรงนู้นมีแม่น้ำไปดูปะ
เราด้วยดิ
ตามมาตามมาตามมาไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เต้ยครูใส่เพิ่มนิดนึงใส่รองเท้าส้นสูงมาเดินป่า
เห็นป่ะ ระวังครับระวัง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 เดินดีๆเดินดีๆตกแค่นี้พออยู่แค่นี้พอเห็นป่ะเห็นป่ะปลาอะไรล่ะ
ปลาดุก
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาดู ดูดีๆดูดีๆ
ไม่รู้จักอ่ะ
มาดูใกล้ๆมาดูไม่รู้จักเหรอ
แค่ตกลงไปอ่ะตกอ่ะ
ไม่ตกไม่ตกนี่ไงดูอยู่ดูอยู่ไม่ตกถ้าตกเดี๋ยวช่วย
ปลา
หันหลังให้คนดูมองไม่เห็นอะ
ปลา
นั่นนั่นนั่น
ปลาช่อน
ไม่ใช่
ช่อนอเมซอน
มาดูมาดูมาดูใกล้ๆนี่ระวัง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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มาดูมาดูนั่ง
แล้วมันปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไร อะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ดูดีๆดูดีๆไม่มีอะไรแต่ที่ให้ดูเต่าเฉยๆโอ้โหกลัวอะไรอ่ะ
ขายังมีอ่ะ
เอาไม่จริงเหรอครับเจ็บไหมครับเจ็บไหม
ยัง
นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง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  เป็นไรเปล่า
ลำบากเนี่ยทำไมพามาป่าก็ไม่รู้
ก็ไม่เคยมาไม่เคยมาไงก็เลยพามาดูไงชอบเปล่า ชอบปะ
ก็ชอบอ่ะ
อืมแล้ววันหลังมาอีกไหม
มาแต่ต้องบอกก่อน
บอกใคร
บอก
อ๋อแล้วป๊าป๊ามาจะไม่ว่าหรอ
ไม่ว่า
ทำไมอะครับ
ก็มากับ
อ่าผมไม่ว่าใช่ไหม แล้วมางั้นพามาบ่อยๆได้นะ
ต้นพาเต้ยกลับมาแต่ว่าเต้ยขาเจ็บอยู่
ค่ะ อ่า
ขาเจ็บอยู่โอเค
ยากอะ
เจ็บนะ อ่ะลุกลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุก
เออเพิ่งเคยจับกันครั้งแรก
ไม่เคยจับตัวกันมาก่อนเลยนะ ครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆเดินนะครับไหวไหม
รู้สึกไงการได้จับแล้วรู้สึกยังไงที่ถูกจับ
อ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้ โอ้แล้วจะกลับเลยอะคะ
กลับเลยครับเจ็บขาเราต้องพาไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คันขาเจ็บเปล่าเจ็บเปล่า
เยอะอยู่นะ ไม่เป็นไรค่ะเดินได้
เดี๋ยวมันเจ็บกว่าเดิมนะ
เดินได้อยู่
อ่างั้นค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อย่าลืมนะป่านะยังเป็นที่ที่เราไม่ไม่รู้จักนะ
อ่าค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไม่เสียงอะไรเก็บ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 
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้ยเจ็บเจ็บว่ะเจ็บโอ้ย ไม่เป็นไรค่ะ
ค่อยๆเดินค่อยๆไหวเปล่าให้อุ้มเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับนะ อาคาร โอเค
อันเนี้ยเต้ยเต้ยเล่นได้แต่พี่ว่าเต้ยมีปัญหาเรื่อง ว่าเต้ยอาจจะติดเป็นแบบ
comedy
comedy อืมอันนี้ผู้หญิงอาจจะต้องดูแบบว่า ดัดจริตมีสกุลนุนชาติเป็นแบบคุณหญิงนิดนึงอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งทำหน้าท้อแต่พี่หา
เออ
reference มาให้ดูพี่ว่าวิธีแก้ของเต้ยส่วนต้น
มันเขิน
ต้องแอบเล่นจริงกว่านี้อ่ะคืออันนี้มันรู้ว่าพูดประโยคไหนแล้วเพื่อนจะหัวเราะแล้วก็พูดแบบอะกับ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 อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ไม่แต่ชีวิตจริงหนูก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
เคยดู Devil Wears Prada ปะ
อะไรนะ
Devil Wears Prada หนัง
หนัง Devil Wears Prada
เคย
ไม่เคย พี่ว่ามัน ต้องดูแบบว่า กระแดะแบบ
หนูทำเป็นก็คือกระแดะแบบกระแดะเลยอ่ะ
เพลงนี้มันไม่ได้ไม่รู้โจทย์ที่เขาให้มามันเนาะมันต้องดูแบบ ดูมีชั้นเชิงกว่านี้
ลองจริงนิดนึงเออเป็นเป็นผู้หญิงสวยไฮโซ มาเที่ยวป่า
อย่าเพิ่งไปเครียดนี่วันแรกเดี๋ยวค่อยหาทางส่วนต้นเนื้อเพลงอ่ะมันเหมือนโอเคเรารู้จักทางใช่ไหมหมอต้นเรารู้จักป่าดีอะไรเงี้ยแต่
เออไม่ต้องเครียด
เราก็แอบฉวยโอกาสเล็กๆเวลาที่เขาแบบไม่รู้จักอะไรหรือแบบอุ๊ยเอ้ยกลัวแล้วพลาดมาโดนเราเราก็แบบ ตบมาที่พี่สิจ๊ะ
ยังกบเก็บกบเก็บ
อย่างเงี้ย
พยายามหลอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พยายามเลยนะ
หลอกดูนู่นให้กลัวให้ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
รอ แต่ว่าจริงๆครูว่า reaction หรือไอการ reaction ที่มันน่าสนใจมันคือตอนที่เวลาเขามาสัมผัสโดนเราแล้วเราแบบรู้สึกดีอะไอตรงนั้นไม่ออก ต้องต้องเห็นชัดกว่า
ใช่ใช่
ใช่
นั้นนะ
เพราะว่ามันอาจจะอย่างเพลงของเพื่อนบางเพลงที่มันเป็นเรื่องรักคิดถึงเราก็ไม่ได้มาแบบบทขยี้อะไรมากแต่เพลงเนี้ยอย่างที่พี่บอกทุกเพลงที่เราได้โจทย์กันหมดอะนะ เนื้อเพลงทุกอันมันบอกแล้วว่า acting ของเรามันคืออะไรอะ เออไปนั่งอ่านให้ละเอียด มันวันแรกด้วยแหละ
อืม
แต่ดีแล้วเมื่อกี้คือ
โอเค
โอเคเลย
ยากแท้อะ ยากมากอะ
งงกับเพลง
เอองงมาก
จริงๆเต้ยมีความเป็นธรรมชาติขึ้นในหลายๆอย่างคือตอนที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยแค่แค่ความไม่ธรรมชาติคือพยายามจะไป comedy มากเกินไปแค่นั้นแหละ
พี่ยกตัวอย่างนี้จำพิธีกรสัปดาห์ที่แล้วได้ไหม
พี่โบโบ
พี่โบใช่น้องโบ ลองนึกว่าถ้าตัวเองเป็นเป็นโบอ่ะ ผู้หญิงแบบนั้นอะผู้หญิงที่ดูแบบคุณหนูดูน่ารักดูแบบ
อ่ะจริงๆถ้าติดที่หนูไม่อ้วนเนี่ยหนูจะแบบ <laughs> มันติดตรงอีอ้วนเลยยังไง
เกี่ยวไหม
ไม่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ หนูลองนึกว่าแบบเราต้องเป็นผู้หญิงงั้นอะแบบ
เต้ย ตัดสินตัวเองอีกแล้วเอ้ย
ผู้หญิงสวยหวานอะแล้วก็แบบ แต่ว่ามีแบบจริตนิดๆ
ปัญหาเดิม
เออมันแบบมันอีตัวเองแบบอี
ของเราอ่ะ
แบบอีนั่งแล้วหนออีอย่างเงี้ย
พี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเต้ยอ้วนอะไรมากปกติ
โอ้ ใช่ไหมหนูออกน่ารักตัวเล็ก
มันอย่าไปเอาร่างกายมาเป็นอุปสรรค
คือครูว่าบางทีการที่เราพูดแบบเนี้ยเหมือนต้องการแรงกำลังใจจากคนอื่นให้ support แต่มันไม่สำคัญว่าคนอื่นคิดยังไงถ้าเราคิดอย่างนั้นกับตัวเอง
คิดยากมากเลยอะทำไม่ได้
ลองไปนั่งคิดก่อนยังไม่ต้องยังไม่ต้องรีบตอบก็ได้ใจเย็นๆจ้ะ โอเคไป
อ่ะ
พยายามมาแล้ว หนึ่งวัน ไม่ได้
เอา
ฟลุกนั่น
อืมแต่ปังก่อนเนาะ